ใส่ได้มะม่วงหาว
ยำมะม่วง
ทานล่างยางมัน
กินบ่ายๆแก้ง่วง กับถ้วยเก่า หมดไปแล้วหนึ่งลูกไม่อิ่ม
หัวเลยเนี่ยสมปิด
จุปิด
ปิดเลย
เพราะว่าขาวจั๊วะ
เปรี้ยวมากๆว่าซั่น
อืม โอ้ย ว้าย <laughs> สวย
บักม่วงน้อยเดียวเต็มถ้วยเลย ฟักยำแล้วบัดนี้ก็ไป ปรุงรสมากินได้บัด แซ่บ อร่อยที่ปากลำบากที่ แล้วมาแล้วเอายั่วต่อ ยำบักม่วง ถ้วยที่สอง ถ้วยแรกเบิดแล้วแซ่บหลายถ้วยสองสิได้รสชาติเก่าบ่ถ้าลุ้นเบิ่งเอา แจ๋ว <laughs> น้ำปลาแดกหยวกลงไป น้ำตาล ชูรส บักพริกพริกผง เท่านั้นตั่ว คนเข้ากันกินได้ บ่ต้องอิหยังมากมาย ร้อนร้อนจั่งซี้ กินแล้วก็ เร่งน้ำเย็นลงหลายหลาย <laughs> สบายใจ
มาเดินย่าแซ่บ
โอ้ยอดผ้าป่า
อืม
ปีผู้แดงสองพันสามร้อย
โอ้ แต่แซ่บจังเลยเนาะ
แอนสองพันสามร้อย
แต่ว่าส้มอีหลี เอาละปานนั้นก็ได้หลายแล้ว